ทำไมไม่มีคำว่าหลอกวะ เฮ้ยเหี้ยโพ่งตาย ไปด้วยสติ๊กกัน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  อุ้ยกูตกใจไอ้สัตว์ลูกพ่อมึงอะ แม่มึง
ไม่อย่าทิ้งผมไปเลย
ว้าวเว้ย
ไปละอาดิโอส
มีใครสติ๊กกับกูหน่อยเหรออยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
ว่าผมตามใครนี้ อ๋อ
เฮ้ย
ไปไหนกันนี้
กูกลัวช่วยด้วย
อยู่ที่เดิม
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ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 ข้างหลังกูดิหลังกูเปล่าข้างหลังกูไหมข้างหลังกูไหม
ทางตันทางตัน
อยู่ต่อนี้ ต้องทำยังไงอ่ะ
ทางตันเลย
ตกใจ
ทางตันเลยสัตว์
ใครล่อตกสายตันเลย แม่งยืนรอคนตายอยู่สัส
อ้ามันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่มึงแม่มึงแม่มึงกูเหี้ยเหรอกูเหี้ยเหรอเหี้ย
ไม่ทำอะไรนี้
ไอ้เหี้ยหัวใจกูจะวายไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ยกูไม่ใช่ละเสียงไกลมากกูไปอะไรเหี้ย
คือผมกลับมาที่เดิม
แล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
มารับผมหน่อยคนนึงผมบอก
ไอ้ยิ้มแม่มึงอะมาทางตามอีกแล้ว
อยู่ไหนไม่รู้ กูวิ่งมั่วกูวิ่งมั่วแต่กูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้วแต่กูวิ่งมั่ว
กี้ ยิ้มพากูมา
โอเค
มึงพากูมาตั้งตาต่างแม่มึง
เอ้ยบ่นเหี้ยเนี่ยเร็วๆดีโอ้ยกูอยากเล่นเกม
อ๋อถ้า
ไม่น่าเลยสัส เออ
ผมเข้าเรื่องไหมเนี่ย เร็ว
กด E กด E E
น้องควีมน้องควีมน้องควีม
ไอวีวาหรือเปล่าวีวาหรือเปล่า
น้องควีมน้องควีมวิ่งดีสิ
อ๋อเนี่ย
ใครจะไปอ่ะ
มันไปกูวิ่งใส่ผีด้วยสัตว์มาดิมันเดินไปไหน อะไรวะ ไอ้ผีเหลี่ยมๆไอ้สัตว์
อีแม่งหายแล้ว
มีของขาวด้วย
กูดูหลังไงก็ได้
หลังก็หลังหยอกหยอกหยอกซ้อมก่อนซ้อมซ้อมซ้อม
อยู่นี่ไปอยู่นี่มัน
ตายไอ้สัตว์
ทีม ทีม ทีม
ปิ้น
แหม
วิ่งไม่ไปอ่ะ
ปิ้น
ทางตัน เอ้ยหรือว่าเราต้องจู๊ผีวะ
งุยมึงไม่บอกกูเลยสัตว์
<laughs>
แล้วมันไม่หยุดเนี่ยแล้วมันไม่หยุดเนี่ย ไอ้พวกมึงย้อนผีไอ้เหี้ย
เข้ามาตั้งกันนะ ลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกูตามไม่น่าหมดไอ้สัตว์รู้สึกกูตามไม่น่าหมดรู้สึกไม่น่าหมด
แล้วทำไมมันไล่เราอ่ะ
กูจุกกูจุกกูจุก
โอเคโอเค
เฮ้ยมันไร
elevator ตรงนี้
ตีนตีน
ไปเริ่ม
ลิฟต์ตรงนี้ลิฟต์ตรงนี้
จู้เลย
ตีนจะปล่อยกู
ลิฟต์ตรงนี้
จะปล่อยกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตีนช่วยด้วย
ฐานนี้ควรสกูบี้ดูไอ้สัตว์
แต่มันมีตรงยาวที่เป็นทางตันด้วยนะตินเมื่อกี้
จริงมันต้องมาทาง
ไม่ตรงนู้นมันอยู่ฝั่งซ้ายไง นี่ไงเห็นไหม
เก่งมากติน
แม่มึงไอ้เหี้ยจีโพสด้วยสัตว์
กูตลกอ่ะตินบอกตรงยาวแล้วซ้ายหันไปซ้ายจริงแต่ไม่คานมาสี่ขาเลยเฮีย
เออ
ทาง
อยู่กับค้อนเนี่ยค้อนไปเร็วสักทาง
แล้ว
เฮ้ย
ค้อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเอามาตอนนี้
เหี้ยทิ้งกูไอ้เหี้ย
กูตกใจ
ที่มึงเห็นวิ่ง
ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นตันตรงนั้นตัน
มึงเห็นมันวิ่งอยู่นี่นะคุยนะคุย
ตรงนี้ตรงนี้นี่
แล้วขาคนไหนไอ้ฟิล์มไปไหนแล้ว
กูอยู่หน้าลิฟต์ไอ้เหี้ยหน้าลิฟต์มึงรู้ป่ะกูเจออะไร
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ผีแม่งไต่หลังคา
แล้วทำไมกูไปกดตายวะ
ผีแม่งไต่หลังคาอยู่หน้าลิฟต์ ผีไต่หลังคาอยู่หน้าลิฟต์
ชี้มัน ชี้มันอยู่ด้านหลังกูใช่ไหม ชี้มันอยู่ด้านหลัง ชี้ชี้ชี้ ชี้ทางตันชี้กูทางตัน
บอกที่ว่าตีนก็ตายเหมือนกัน
ชี้กูทางตันตันแม่งไงไอ้เหี้ย
เป็นครับผมโดนเจ้าคุณเก๋ ไปซื้อต่อนี้ไปได้ปะ
ผี
อืม เอ้า
ไอ้
ด้วยกูตายกูด้วย ช่วยกูด้วย
เสียงโหยหวนใช่ไหม
คอสทางนั้นไม่มีอะไรทางนั้นไม่มีอะไรไอ้คอสทางนั้นไม่มีอะไร
ช่วย ด้วย
หน้าโชว์ไหมวะอะไรผ่านหน้าอยู่
น้องคุยมึงเห็นใช่ไหม
อะไรวะ
มึงเห็นใช่ไหมน้องคุย
ไม่เห็นอะไรวะ
เห็นไม่เห็นไม่รู้แต่กูเกือบวิ่งหนีเมื่อกี้ไอ้อะ
ของกูดีแล้วแม่มึงเนี่ย
อุ้ยจะตายจะตายน้องคุย
ไอ้ชี้ดีแล้วว่ากูยังไม่วิ่งไป เหี้ยกูโชว์พ่อ
อุ้ยยิงไป แม่งตัวใหญ่ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะตัวเดิมอ่ะ ไม่ใช่ตัวเดิมไอ้เหี้ยอสุจิยักษ์อสุจิปีศาจกูไปเลยเหี้ย ด้านหลังกูมันอยู่ด้านหลังกูช่วยด้วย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 ไอ้เหี้ยชี้เอ้ยเหี้ยไอ้
เห็นได้จ้า
หายไปไหนแล้ววะ
I payphone trying to go ไอ้เหี้ยไอ้แล้วมันหลอกกูเสียงโคตรดังอ่ะโอเคกูว่า
โอ้ย
เสียงรองเท้ากีบเท้า
โค้งเลยมึงอยู่หลังกูมึงอยู่หลังกูเสียง
รองเท้ากีบเฮีย
อุ้ย
พ่อมึงไงเหี้ยกูเหี้ยแม่มึงไงไอ้สัสหวย
อุ้ย ตาย คุย หลายแล้วเปลี่ยนไหม โอ้โห
แม่งไอ้เหี้ย
จาน
ลาก่อนทุกคน
หมา
ใครบอก safe zone ไอ้สัตว์ save แม่งอะ save พ่อ save แม่มึงไอ้เหี้ย ไอ้โม้ยหายควย
แฮชแท็กทุ่งหญ้าไม่ใช่ safe zone
สั่งกระกิ่ง
ด้านหลังวะ
ตักยิงแควทุกอย่างทำอะไรทุกอย่างแคว
มันซูมอ่ะมันซูมอ่ะมันซูมอ่ะไอ้ฟิล์มด้านหลังวะไอ้ชี้ด้านหลังวะ
ตินเรา อยู่กันสองคน
I'm out of stamina I'm out of stamina oh my god I'm out of
เนี่ยกูจุกกู จุกไอ้สัตว์
ยิ้มไปด้านหลัง
stamina
จุกกูจุกกูไปแล้วกูจุกเลย
ด้านหลังไอ้สัตว์ นักคุยลาก่อนนักคุยลาก่อนนักคุยมาเดียว
มึงอะลาก่อน
เหี้ย
ลาก่อนทุกคน
ตาย
ทำเหี้ยบอกกูหน่อยโอ้โหไอ้เหี้ย
กูโต๊ะกูจุกโต๊ะไอ้สัตว์เอาไอ้เหี้ยแม่งทะลุโต๊ะไอ้ควยเอ้ย ไอ้เหี้ยกูจะจุกโต๊ะแม่งทะลุโต๊ะไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยควีนควีน
ทำไม
ควีน
ไม่มี
เดี๋ยวนะคือขอโทษนะแต่คือกูเพิ่งเกิดเนี่ย
ถอยหลังถอยหลัง ไปเลยสัตว์
มันเอาไว้โชว์มันเอาไว้โชว์
ไอ้ขี้
เฮ้ยพวกมึงช่วยกันหากระดิ่งหน่อย
อุ้ยอุ้ยถอยหลังกูถอยหลังกู
ใช้ไปแล้ว
ยุกโต๊ะยุกโต๊ะยุกโต๊ะ
มันทะลุโต๊ะเพื่อนมันทะลุโต๊ะมันทะลุโต๊ะเพื่อน กู
แล้วทำไมพวกมึงถึงวิ่งมารวมกันตลอดเลยวะไอ้เหี้ย
ไอโชว์ ไอโชว์ แม่เอ้ย
ไหนกลางห้องกับมึง
ไม่น่ามีเยอะเพื่อน
อุ้ยเหยียดแม่ไปเลยสัตว์
กระดิ่งสีทองนะ
โอ้ยติด
มึงเลิกวิ่งตามได้แล้ว ไม่กระดิ่งสีทองเท่านั้น สีดำกูใช้ไปแล้ว
ด้วยไอ้เหี้ย เปิดแล้วไอ้สัตว์
กูกำลังจะแอบตู้ไอ้เหี้ยใครไม่รู้ลากมาไอ้สัส
แม่แม่
กระดิ่งนี่ไง
อุ้ยอุ้ยดินดิน ดินรอกูด้วย
เย้ยเย้ยวิ่งไอ้สัตว์วิ่งวิ่ง วิ่งยี่ด้านหลัง
เออหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไป
กูกดไป3 อันละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยควีน ควีนมึงทิ้งกูอ่ะเว้ยควีน กูขอให้มึง stamina หมด
ต้องคุย แม่
เพลง
ไม่แค
เพื่อนนี้
มกูเลยเหรอไอ้สัตว์ไอ้กูวิ่งขึ้นโต๊ะได้เหี้ย
ครบแล้วครบแล้ว
ไปไป อุ้ย
นี่
หายแม่มึงอะ หายเหี้ย
Mr. Rainbow
เออ
Mr.
ซึมหน้าหมด
Rainbow running
ซึมหน้าหมด
โชว์อุ้ยเหี้ยนิดเดียวไอ้สัตว์สวย
อ๋อ เมื่อกี้
มันแค่บอกนั้นเฉย
พุทธังสารนังคัจฉามิมันไม่เห็นกูเว้ย
อะไรตามมันเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยไม่ซูมเอาอะไรสัตว์ อ่านไอ้เหี้ยไม่เอ็มตาย วิ่งใส่ไปเหี้ยมาดีมาดีเหี้ย